ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าลุงวัน
ครับสาวนาครับ
จ้าห่างหายเนาะบ่ได้โค้งสุดท้ายเนาะเฮาเนาะ
ครับครับโอ้ว่ามันยังไงว่าได้เบิ่งคลิปสาวนาว่ามันยากแต่ว่ามันไปใส่เนาะว่า
ตามตัวเลขคือเก่ากระจอบลุงวันอยู่เด้เอ๊ะเด่นน่ะมี 2มี4มี5เนาะลุงวันเนาะ
ครับ ครับของเขาแตะว่าเด็กมันมีเด่นมีสองมีสี่มีหาจังไหนก็คือจังว่าสาวนาก็สิไปออกอยู่ซ้ายก็ต้องมาคือเก่า
จ้า แม่นลุงวันก็ว่าอยู่
เอาบาดนี้เขาเรื่องนี้เลยสาวนาเตรียมไว้ให้เมื่อแล้ว
จ้า ค่ะค่ะลุงวัน จ้าจ้างวดวันที่16ตุลาคม66เนาะลุงวันเนาะ
ครับครับเอาก่อนอื่นขอสวัสดีสาวนา
จ้า จ้าลุงวัน
แล้วก็ขอสวัสดี FC
จ้า
ที่ติดตามช่องของสาวนา แล้วก็ติดตามเด็กวิ่งของลุงวันเนาะ
จ้าจอบเบิ่งดีๆเด้อจ้า
เอา ครับจังไรกะมาคือเก่านะสาวนาเจ้าสิไปออกอยู่เมืองนอกสิไปขุด <laughs> อยู่ในหลุมในเหวไหนก็ออกคือเก่า
มาให้เห็นคือเก่าเนาะลุงวันเนาะ
มาเห็นคือเก่า
จ้า
เอาขอสาวนา FC ที่เบิ่งของสาวๆไอ้สาวนาอยู่กับเตรียมปากกาเขียนเด้อ
จ้าจ้า
อ้าวเด็กรางวัลที่หนึ่งว่าประจำวันที่
10
16 ตุลานี่นะสาวนา
จ้า ค่ะลุงวัน
เอาพระเอกสามเบอร์คือเก่านะเลี้ยงกันเลย
จ้า ค่ะลุงวัน
เบอร์5
เบอร์5
เบอร์6
เบอร์6
แล้วก็เบอร์7
เบอร์7โอ้เลี้ยงกันเถอะวะ
ครับ
จ้า
สามเบอร์นี่ละสี่มาสมัครผู้ใหญ่บ้านงวดประจำวันที่16เนี่ย
จ้าลุงวัน
ก็ต้องมีเบอร์ไหนเบอร์หนึ่งละอยู่นี่ละไป
จ้า จ้า
เป็นผู้ใหญ่บ้านผู้หนึ่งหรือสองคนกับวันนี้อาจจะได้อยู่ไอ้สามเบอร์นี่อาจจะมาสองคนกับวันแห่สองเบอร์กับวันแห่เนาะสาวนะ
ค่ะ ค่ะลุงวัน
วันนี้เขาขอประกบคู่ให้ FC
จ้า
หลักสี่ก่อนสาวนา
จ้าลุงวัน
เราก็ เอาไว้ราคานะราคา 50
จ้า 50
เราก็57
57
56
56
เอาบาดนี้ก็หลักสี่ติดสี่นะแล้วก็47
47
47แล้วก็75
75
แล้วก็45
45
มีแค่นั้นสาวนา
จ้ามี6หางบ่ลุงวัน
เอางวด ครับมีหกคู่เท่านั้นสาวนาย้อนลงมาเมื่อเดียวตัดลงมาเหลือแค่นั้น
จ้าลุงวัน
บาทนี่เลขที่ว่าเดี๋ยวนี้ มันมีสามเบอร์เบอร์5เบอร์6เบอร์7นี่เนาะ
จ้าลุงวัน
ให้ FC นี่นะที่ติดตามช่องของสาวนาเก่าเลขของลุงวันของเขานี่ไปเทียบกับสำนักอื่นเพิ่นที่เพิ่นเด็กเด็ดแม่นๆนี่ มันเป็นตรงกันตัวใด
จ้า
ก็ให้ FC ก็ดึงเอาตัวนั้นนะออกมานะ
จ้า
ให้ไปย้อนมึงคลิปเก่าๆของลุงวันนะก็สิฮู้ดอกเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวัน
เพราะว่าเด่นตัวใดตัวใดมานี่แล้วเขาก็ไปเบิ่งเทียบใส่สำนักไหนที่ FC ติดตามเบิ่งแล้วโอ้เด็ก อาจารย์นั้นสำนักนี้เพิ่นก็เข้าดีตัวมันไปซ้นกันตัวใดไปตรงกันตัวใด FC ก็จับตัวนั้นน่ะออกมาเลยนะ
จ้า
ก็ปังเลยล่ะมานี่ก็ไปเบิ่งเอานะ FC คนติดตามช่องของสาวนาแต่คนติดตามช่องอื่นก็สิฮู้แล้วว่าเด็กวิ่งทางไหนมาแบบไหนเนาะสาวนาเนาะ
แม่นค่ะลุงวัน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลุงวันว่าท่านนี่พันธงให้ดอกก็สิว่าพันธงให้มือพุ่นน่ะจักวันที่14ครับสาวนา
จ้าวันที่14 เดี๋ยวสิโทรหาใหม่แต่ว่าลุงวันเนี่ยให้เลขเด่นมามี5มี6มี7แม่นบ่ค่ะเด่น 3 ตัว
เดี๋ยว ครับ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 แต่ว่าให้เลขเด่นนี่ให้ FC เพิ่นเอา3ตัวนี้ไปหาเทียบใส่กับสำนักอื่นเพิ่นก่อน
จ้าลุงวัน
เพิ่นก็สิเพิ่นก็ฮู้ล่ะบางคนเพิ่นรอเฮาอยู่ก็มีว่าอยากเบิ่งเลขเด่นของเฮามันตัวใดเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวัน
อาจเพิ่นสิมีในใจแล้วโอ้เลขผู้นั้นผู้นี้มาตัวนี้น่ะอยากเบิ่งเลขของเฮาเนี่ยไปเทียบใส่แม่นแล้วเขาเจ้าก็สิฮู้ล่ะสาวนาบาดนี้
จ้าลุงวัน
แม่นแล้วเพิ่นก็สิสะดุ้งแล้วล่ะว่าโอ้แม่นแล้วแม่นแล้วไปตัวใดตัวใด FC เพิ่นก็สิเบิ่งออกแล้วล่ะ
จ้าลุงวันแต่ว่าลุงวันจับให้6 หางลุงวันจับให้6หางมี50
แต่มือ ครับ
57 56 47 75แล้ว45แม่นบ่ลุงวัน
ครับครับเรา46ตัวหนึงสาวนาลืมแล้วหรอ
46ตัวหนึ่งจ้าลุงวัน
ติด6ตัวหนึงครับครับ46ตัวหนึง
จ้า
นั่นน่ะมีแค่นี้
จ้า แล้วก็
ในมื
รอโค้งสุดท้าย 14คือเลข3ตัวนำเนาะลุงวันเนาะ
อว่า ครับ ครับสิได้ประกบ3ตัวนะก็จะถามเบิ่งว่าไอ้จับเลข3ตัวใส่ให้ FC นับอันดาโค้งสุดท้ายแล้วเนาะสาวนาเนาะ
จ้าลุงวัน
แต่ว่าเอาเลข3ตัวนี่นะไปเทียบใส่กับของเพิ่นก่อน FC นะ
จ้า
มันโซนตัวใดตัวใด FC เพิ่นก็สิเบิ่งออกนะสำนักไหนมองไหนไหนมันก็สิมีหลายไอ้อาจารย์อยู่เพิ่นเด่นเด็กแม่นๆคือกันเนาะ
แม่นลุงวัน
ก็ไปหาเทียบใส่ตัวบาดเขาได้มาเราเบิ่งไปจากได้หลายอาจารย์โอ้ตัวนี้ตัวมันตรงแม่นตัวตัวนี้ตัวมัน ตรงกันมันซ้นกันไว้ก็จับตัวนั้นตัวออกมาบาดสาวนา
ค่ะลุงวัน
ก็เป๊ะเลยนั่นแหละว่าเนี่ย
จ้า
อ้าวกาสิมาพบพ่อกับสาวนากับ FC ผู้ตัววันที่14ผู้ตัวโค้งสุดท้ายเนาะสาวนาเนาะ
จ้า ค่ะลุงวัน
เดี๋ยวหวยเขาเด็กเขาก็จับมาอยู่5 6ประตูนะก็อยู่คือเก่านะแต่ว่าสิมามันสิเป็น สิมาคิดเบิ่งมาพิจารณาเบิ่งให้ FC ว่ามันสิเป็น5หรือเป็น6เป็น7นี่สิจับเด่นออกมาถ้าเด่น7ก็เด่น7ไปได้แต่6ก็6ไปถ้า5ก็5ก็สิฟันธงให้ FC ว่าตัวใดตัวหนึ่งงวดประจำวันที่16ไอ้ตุลาน่ะคือวันที่14น่ะเนาะสาวนาเนาะ
จ้า ค่ะวันที่14เขาพอกันอีกเที่ยหนึ่งลุงวัน
อ้าว ครับส่วนนี้ก็ให้ FC เอา5 6 7นี่3เบอร์นี่ไปเทียบใส่กับสำนัก อื่นเพิ่นก่อนเนาะสาวนาเนาะครับก็ขอ FC ก็มีความสุขความเจริญพบพ้อกันใหม่ในช่วงเช้าวันที่14 ตุลาเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวันค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีสาวนา
สวัสดีจ้า
ก็ขอสวัสดี FC
จ้า
ครับ